แล้วไอตรงนี้จะหมดนะอ่ะไอเซนจบแล้วครับ ต่อไปครับ
これからは
ครับบับอุราฮาระหมดเมื่อกี้ลืมมอง
私が天に
โอ้โห ถือว่า just เยอะเติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย 8 ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว สวัสดีครับ มี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่ใน Bleach Soul Resonance โค้ดอยู่ใต้คอมเมนต์นะครับ โค้ดใหม่นะ แจกโค้ดนะครับ วันนี้ขออนุญาตพูดกิจกรรมต่างๆ แล้วก็เป็นในส่วนการเล่นไอเซนนะครับ ก็จะมีในส่วนการช้ากำจัดเวลาอย่าลืมมาเปิดป่านะครับ เดี๋ยวค่อยบอกไอเซนใส่ไง ตอนนี้คือที่มีลองไปลองเล่นนะเรามีทดลองเล่นไอเซนด้วยนะครับ กิจกรรมประจำวันอันนี้คือตีมีนอตครับ มันจะขึ้นมาประมาณ 5-6 อัน ก็ตีให้หมด กิจกรรมนี้ไม่ซับซ้อนมาก แลกอะไร โอ้โห ตอนนี้ต้องแลกลูกแก้วเลยครับ เอาแล้วแต่เพื่อนๆขาดเลยขาดอะไรก็จัดไปนะครับ ประมาณนี้ อันนี้เดี๋ยวมันต้องผ่านมีนอตให้ครบหมดก่อนครับแต่ในกิจกรรมนี้จะง่ายกว่าโคชิโร่นะ ประมาณนี้นะครับ มีกิจกรรมอะไรอีกไหม ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วว่าหลักๆก็มีอยู่แค่นี้ ถ้าเกิดสมมติใครที่ยังไม่ผ่านโทชิโร่ก็สามารถมาเล่นได้นะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ มีอะไรเพิ่มเติมไหมอ๋อมีฟาร์มครับนี่มีฟาร์มเราสามารถเลือกตาประทับได้ค่อนดีมากเลย อันนี้หมีชอบถูกใจใช่เลย ถ้าฟาร์มระดับ5เนี่ย drop 3เลยนะเพื่อนๆเดี๋ยวขออนุญาตรีวิวไอเซนนะ อันนี้หมี90เลยอาวุธเลเวล 6 ตาประทับมีผลไหมมีผลครับ
憧れは理解から最も遠い。
เพราะว่าตาประทับอาวุธเนี่ยบทอัตราคี25 ตัวไอเซนมันค่อนข้างที่แบบ ก็ติดคีมันก็แรงอ่ะไม่ติดมัน damage ปัดป้องสวนกลับจาก passive นะครับ การต่อสู้ของแรงดันวิญญาณเพิ่มขึ้น 12.5 นะ เอาง่ายตัวไอเซนมีบวก damage ครับ แล้วก็ลด damage ที่เราโดนด้วยก็ค่อนข้างดีอยู่ แต่ลูกเล่นโอ้โหมันเล่นมันค่อนข้างซับซ้อนมากนะ เดี๋ยวมีจะพูดแบบให้เข้าใจง่ายนะครับ บทขยี้ก็คือแต่ละชั้นเนี่ยจะลดต้านทานวิญญาณของศัตรูก็คือ มันจะลดต้านทานสายวิญญาณของศัตรูทำให้ตัวสายวิญญาณตีแรงขึ้นนะครับ ประมาณนี้ เมื่อปล่อย skill สนามรบใดก็ได้จะได้รับแต้มแรงดันวิญญาณนะครับ แต้มแรงดันวิญญาณมันคือตรงกลางล่างอ่ะ เต็มมันก็จะสลับ switch skill นะครับ ประมาณนี้ ดูแล้วค่อนข้างงงแต่ว่าอาวุธดีครับต่อไปส่วนตาประทับอันนี้ฟาร์มเอาอันนี้หมีโชคดีโคตรเลย ก็ฟาร์มจากตรงนี้เอาเนี่ยครับ ไม่ต้องไปซื้อ เนี่ยครับ อันนี้หมีบอกแล้วให้ดองเยอะๆเห็นไหมไอเซนมาจริงๆด้วยเห็นไหม ตาประทับ เนี่ยมันจะมีกล่องขายเห็นไหมยังไม่ได้ซื้อครับ โชคดี <laughs> โชคดีดองไว้นะ
10番隊隊長。
憧れは
สรุป
理解から最も遠い。
ต่อไปในส่วนตาประทับนะครับ อันนี้ก็จะปลดปล่อย ถ้าไม่ตายจะติดภาพลวงตา ภาพลวงตาทำให้ damage วิญญาณของเราเพิ่มขึ้นครับ 0.50 ชั้นก็คือ 5% มัน stack ได้ทั้งหมด 40 ชั้น แต่ต้องมีการ์ดตาประทับนะ แต่การเล่นอาจจะยากนิดนึงคือหมีลองไปเล่นแล้วหมีว่าลูเคียแม่งเล่นง่ายกว่าหมีเชื่อเลยนะ คนที่เล่นลูเคียมาเล่นไอเซนนี่งงตาแตกเลย เพราะว่าลูเคียกด skill ต่อสู้เนี่ยมันปล่อยน้ำแข็งเราก็เล่นอิซึกายะ คือหมีรู้สึกว่าตัวไอเซนมันเหมาะกับการเล่นคนเดียวมากกว่านะ ตัวละครอื่นแบบควรจะมา sup มันมากกว่า ถ้ามันจะต้องแบบ เอางี้ ภาพลวงตาจากอะไรใช่ไหมต้องเปิดบังไคไอเซนก่อน แล้วก็ให้ตัวไอเซนเนี่ยตีไปพับหนึ่งพอตีเสร็จเนี่ยมันจะติดไอ้นั่นครับ ชื่ออะไรนะเคียวกะซุยเงสึ เอ้ยไม่ใช่ มันจะใช้ท่านี่วิถีทำลายที่ 90 ลงศพดำอ่ะระเบิดเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้สวิตช์ตัวอื่นเนี่ยไปเก็บ stack คือตอนแรกเวลาเราใช้บังไคตัวไอเซนเก็บได้ 10 เสร็จแล้วเราสวิตช์ไปในตี้เราใครก็ได้เก็บอีก 10 แล้วก็สวิตช์อีกรอบนึงมันจะเก็บได้ 40 ก็เท่ากับว่าตัวไอเซนจะ stack ตรงนี้ถึง 40% 40 ชั้นเลยครับ แล้วก็ท่าไม้ตายมันจะแรงมาก แล้วก็ยังจะมอบโบนัส critical damage เพิ่มขึ้น 25% เพราะนั้นตัวไอเซนต้องมีคีย์เยอะๆหน่อย แต่ว่าอย่างที่บอกถ้าเรามีเจ้า มีเนี่ยครับอาวุธนี่อัตราคี1อันนี้บวกปะวะเบอร์หนึ่งนะ มีจำได้ว่ามันบวกไม่ใช่หรอ อ๋ออันนี้บวก damage คีไม่ได้อัตราคีนะขออภัยนะครับ เพราะนั้นตัวไอเซนอาจจะต้องใส่อัตราคีคอ2สักอันหนึ่งไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่ติดอ่ะ ตัวไอเซน C ไหนที่หมีมองน่าจะ C2 ครับเพราะว่าเห็นนะ damage สายวิญญาณตัวละครทั้งหมดเพิ่มขึ้นเลย 20% สายวิญญาณคือสายสปิริตสายเดียวกับโทชิโร่นะครับแต่ถามว่า จริงๆ C1 ก็ดีนะเอาเรียกว่า C2 แล้วกันถ้าเกิดเล่นสายวิญญาณอ่ะมันได้ damage เพิ่มขึ้นเต็มเต็มเลย แล้วก็ C4 นะครับการต่อสู้ปัดป้อง 50% เพิ่มเติมบทขยี้โอ้นี้บทขยี้เพิ่มขึ้นอีก3เลยนะดีมากนะC6 นี่ยิ่งโคตรเก่งเลยเห็นไหมเขาบอกว่าอัตรา critical เราเนี่ยเพิ่มขึ้น2เท่าเลยครับเมื่อปล่อย skill สนามรบก็คือสมมติถ้าอัตรา critical เรา40เพิ่มไป80มีสรุปนะ เอาแบบเล่นเป็นตัวสาย sup ก็เอาแค่ C2 ก็พอครับแต่จริง C0 ก็เล่นได้นะ แต่ถ้าเกิดสมมุติอยากจะเอา buff บทขยี้เพิ่มก็ C4 แล้วเอาโคตรเมพไปเลยก็ C6 ครับถ้าใครกะว่าชอบป่าไอเซนแต่มันเล่นยากอยู่นะคือถ้าเข้าใจเล่นง่ายครับถ้าไม่เข้าใจแม่งจะงงเลยอะไรวะที่ทรงงงไก่ตาแต่ต่อไปในส่วนคอนะอันนี้มีใส่ของเก่าเพราะว่าหมีฟาร์มไม่ทันครับก็ใส่เบคุยะแต่ตัวไอเซนค่อน passive มันกับอะไรหลายอย่างมันต้องปัดป้องครับเพราะนั้นใส่ของการ์ดไอเซนจะดีกว่าเดี๋ยวค่อยไปแนะนำเนาะ เบียคุยะจะเป็นชาติทางไม่ตายแล้วก็ damage skill สนามรบ 30% แต่ว่าตรงตัวเบียคุยะเนี่ยมันจะปล่อย skill สนามรบออกมา damage โจมตีจะเพิ่มขึ้นไง ถ้าเรากดรัวๆมันก็ดีอยู่นะ option ก็โจมตีวิญญาณครับอันนี้อัตราคี แล้วก็เป็นในส่วนพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์จริงๆชาร์จท่าไม่ตายไอเซนมันไวมากเลยนะแต่จริงๆชาร์จท่าไม่ตายอันที่3จะเอาเป็นชาร์จก็ได้หรือว่าจะเอาออฟลองก็ได้แต่ออฟลองหมีมันไอ้นี่อยู่แล้วอะมีชาร์จท่าไม่ตายเยอะอยู่แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้อ่ะตอนเราไปดูในส่วนการ์ดไอเซนมาใหม่นะครับการ์ดไอเซนนี่จะ2ชิ้นบวก damage วิญญาณเพิ่มขึ้นนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นในส่วน3ชิ้นเนี่ยอันนี้จะสนามรบเนี่ยบวก 30% เท่าเบียร์คุยะก็จริงแต่ว่าเห็นไหม damage ทั้งหมดที่สร้างขึ้นเพิ่มขึ้น 10% ถ้าเราปัดป้องได้ถ้าเกิดเราปัดป้อง2ครั้งก็บวกเป็น20เลยตรงนี้จะได้ damage เยอะกว่าตัวไอเซนต้องปัดป้องนะแล้วตัวไอเซนเนี่ยมันปัดป้องง่ายมากครับจาก skill ของมันอ่ะเวลาเราเรียก skill บังไคหรือว่าสนามรบขึ้นมาเนี่ยตัวมันจะปัดป้องอยู่แล้วก็คือเหมือนตอนที่เราสู้กับมันหอก15นะมันจะปัดปิ๊ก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 นั่นแหละมันเป็น skill ปัดป้องของมันง่าย คือเราโดนตีแหละแต่ว่าตัวละครมันจะปัดป้องแต่ว่าเลือดเราก็ลดแต่ว่าลดไม่เยอะอะไรประมาณนี้ฮะเพราะฉะนั้นในส่วนถ้าเกิดสมมติจะใส่การ์ดคอหมีแนะนำเอาเป็นของไอเซนไอเซนฟาร์มจากไหนนี่เลยที่หมีบอกไปตั้งแต่ตอนแรกนะครับลองไปดูแล้วกันนี่เลยการ์ดไอเซนนั่นเองนะครับ ออฟอะไรถ้าเป็นหมีก็ออฟอันแรกก็แรงดันวิญญาณถ้าเป็นหมีเล่นนะแรงดันวิญญาณออฟ 2ก็อัตราคีกลัวไม่ติดคีครับ
憧れは理解から最も遠い。
<laughs> เดี๋ยวก่อนถ้าเกิดสมมติอัตราคีมันเยอะแล้วค่อยๆเป็น damage แล้วกันแล้วไม่อยากมานั่งฟาร์มบ่อยใส่เป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์ก็ได้ครับอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลยลองดูแล้วกันก็รีวิวสดๆวันแรกนะมันก็อาจจะแบบไม่ถูกร้อยสัก
我々と共に来る。
100% แต่ว่าหมีก็ลองทดลองแล้วเดี๋ยวเรามาทดลองเล่นไอเซนกันก่อนดีกว่าเราต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนถ้าเข้าใจตรงนี้มันก็จะเข้าใจง่ายครับถ้าไม่เข้าใจแม่งคือแบบเล่นลูเคียง่ายกว่า100เท่าอ่ะ <laughs>
我の前に敵はない。
หมีพูดงี้เลย ท่านผู้นำกูเห็นป่ะเราเมื่อไอเซนอยู่บนสนามเนี่ยแต่ข้อดีไอเซนก็คือ skill สนามรบมันดีมากนะมันบวกโจมตี 30% เลยก็คือได้ทุกสายถ้าเกิดว่าตัวไอเซนเล่นได้ทุกสายครับเดี๋ยวตอนลงสนามมันจะมีนะครับนี่อยู่เบื้องหลังเห็นนะ skill สนามรบสลับเข้าจะอยู่บนสนามและโจมตีปล่อย skill ถ้าไม่ตายสนามรบหรือโจมตีปกติช่วง damage สุดท้ายเป้าหมายเมื่อเต็มแรงดันวิญญาณ3แต้มจะเข้าสู่คมขวัญแรงดันวิญญาณก็คือเรากด skill 2มันจะให้เรากดเนี่ยได้2 choice ครับก็คือกดโจมตีลูกดาบเนี่ยมันจะกลายเป็นยิงหรือว่ากด skill 2ซ้ำมันจะพุ่งจะฟันเห็นไหมอย่างที่เขาทำนะครับเดี๋ยวมีสาธิตให้ดูนะเรากด skill 2เห็นปะมันจะมีให้เรากด2อันนะครับถ้ากดเป็นรูปดาบเห็นนะมันก็จะยิงพลังแต่ถ้าโอ้โหมีเสยลูกเก๊กอีกว่ะแม่งเก๊กทุกท่าเลยพี่ไอเซนกูก็ไม่ได้เลยท่านผู้นำนะ skill 2ถ้าเกิดเรากด3 ซ้อมเห็นปะมันจะพุ่งไปฟันอันนี้แล้วแต่การใช้งานเลยมันจะได้
これで終わり。
buff ต่างกันด้วยก็ประมาณนี้ครับ
まあいい。
ส่วนท่าฟันไม่ต้องถามหรอกเท่ชิบหายนี่มีปัดโอ้โหแกกับฉันเป็นคนละชั้นกันอะไรประมาณนี้นะขมขวัญแรงดันวิญญาณจะเปลี่ยนเป็นต้านทานแรงดันวิญญาณนะครับเสริมพลังก็คือเวลาเราใช้ท่าเนี่ยข้างล่างเนี่ยมันจะมี
さよう。
stack ใช่ไหมก็เก็บให้3 stack ครับเนี่ยแล้วเราก็สลับเพื่อนร่วมทีมเห็นไหมเพื่อนร่วมทีมเรามันจะเข้ามาเข้าเคาน์เตอร์ทันทีนะครับเห็นไหมปัดป้องส่วนกับอัตโนมัติก็มันก็จะติด buff นี้ทำงานอะไรประมาณนี้นะครับวิธีใช้ก็เนี่ยเลยก็ยิงไปครับเนี่ยก็อัดไป
さらばだ。
เนี่ยเก็บให้มันครบ3กันครับเนี่ย2แล้ว
さようなら。
ครบ3เสร็จแล้วครับ
これで終わりか。
อ่ะกด skill สนามรบเลยครับ
波動の90 黒ひ
อ่ะแค่นี้ครับเห็นนะแค่นี้เราก็กดเปลี่ยนครับแล้วก็เป็นอิซึกายะเล่นเลยหรือจะเป็นใครก็ได้ หลักๆไอเซนคือการเลี้ยง stack ตอนเปิดบังไคให้มันได้40ซึ่งหมีว่ามันทำยากนะ
砕けろ。
ค่อนข้างยากแล้วก็คือถ้าเราไปทำอย่างนั้นคือไอเซนเป็น
消化
damage หลักเลย <laughs> อิซึกายะกูไม่ได้เล่นเลยชิบหายแล้ว
それで終わり。
มันได้เล่นแหละแต่ได้เล่นแป๊บเดียว
波動の90
เนี่ยอันนี้ถ้าไม่ตายมีบอกเห็นป่ะพอเราเปิดบังไคให้กดโจมตีธรรมดาปั๊บนึงครับเห็นป่ะมันจะติดสถานมันจะเรียกเอาวิถีทำลายที่90พอเสร็จแล้วเนี่ยตัวไอเซนถ้าเกิดเพื่อนๆใส่การ์ดเนี่ยมันจะมี
黒ひ
stack หวาดกลัวตรงนี้10อ่ะเสร็จแล้วก็เปลี่ยนอิซึกายะเห็นป่ะ
君に
ถ้าใส่การ์ดเนี่ยอิซึกายะมันลงรอบ2จะได้20เนี่ยแต่ว่าอันนี้มันเหมือนไม่ได้ใส่การ์ดมันก็เลยขึ้นแค่นี้ครับอ่ะเราก็สลับมาที่ไอ้นี่ต่อ เพื่อนๆเห็นทางซ้ายป่ะคืองี้ทางซ้ายเนี่ยไอเซนเนี่ยมันใช้บังไคได้2รอบก็คือรอบแรกใช่ไหมโจมตีธรรมดาไปก่อนมันจะสร้างเป็น ไอ้นั่นน่ะวิถีทำลายที่90ถูกป่ะ เสร็จแล้วเนี่ยก็ให้ทุกคนสลับครับเก็บ stack หวาดกลัวให้40 แล้วก็ฝั่งซ้ายเนี่ยมันจะมีหลอดใช่ไหมอันนั้นน่ะหลอดมันจะมีหมดเวลาด้วยนะของ
残念。
ถ้ามันชื่ออะไรนะหมีลืมแล้วไอซันเกสึอะไรเอ้ยไม่ใช่ซันเกสึมันไอจิจิโกะ ก็เอาเป็นว่าเก็บ stack ให้ครบ40ครับแล้วก็ค่อยใช้แต่ว่าต้องใช้ให้ทันด้วยนะเดี๋ยวหมีเล่นให้ดูดีกว่าง่ายกว่า
君に
何か私にお手伝いできる。
เดี๋ยวเรามาดูในส่วนวิธีเล่นนะครับเริ่มมาให้เอาอุราฮาระเนี่ย buff ให้เสร็จก่อนแล้วเล่นไอเซนยาวแต่หมีจะบอกว่าใครที่เล่นลูเคียอาจจะเป็นเหมือนหมีคือมือซ้ายชอบไปกดแล้วแม่ง combo หลุดเว้ยเนี่ยอันเนี้ยต้องไปฝึกครับ อ่ะอันนี้อุราฮาระก่อนครับให้ buff ครบก่อน อ่ะ buff ครบเสร็จแล้วก็ไอเซนยาวเลยครับไอเซนให้กดซ้ายไปเลยนะเวลาเรียกมามันจะได้ stack ด้วยครับนี่มาแล้วบุรุษคนนี้ ทาเดดาดาเซซเทนเซลาเทนต้องพังข้าเองอ่ะให้ตีแล้วกด skill 2ครับแป๊บเดียวก็
それで終わり。さらばだ。まあいい。
เนี่ยเก็บแบบบังไคแป๊บเดียวครับ
やれやれ。
เห็นไหมสังเกตเนี่ยเวลาเราโดนตีเนี่ยมันจะปัดหรือหลบอัตโนมัติเลยครับอ่ะพอรีวิว
砕けろ。消化水。
skill 2เสร็จแล้วให้ไอเซนกดตีธรรมดาไปแป๊บนึงครับ
遅い。波動の90
เนี่ยมันจะวิถีทำลายที่ 90เนี่ยเสร็จแล้วเปลี่ยนเป็นคนอื่นครับแต่ถ้าเกิดมันตายเพื่อนเห็น
黒ひ
stack มา15 16เนี่ยแหละอันนี้ stack หวาดกลัวต้องเก็บให้ได้40ครับอ่ะอิซึกายะต่อครับ 22เห็นปะแต่ว่าต้องเก็บให้ทันนะ เนี่ย25แล้ว เพื่อนๆต้องเก็บให้ทันฝั่งซ้ายเพื่อนเห็นหลอดมาอันนี้ต้องเก็บให้ทันก่อน40อ่ะทันแล้วครับอ่ะทันแล้วก็นี่เลยไอเซนอันเนี้ย stack 40 วิธีเล่นก็จะประมาณมันก็จะแรงเวอร์เลยเห็นไหมล้าน
これからは私が天に。
แต่ตะกี้ buff ของอุราฮาระหมด
君に
<laughs> ก็เลย นั่นแหละวันแรกก็2ล้านละแต่อ่ะเดี๋ยวมีสรุปให้ฟังนะการเล่นไอเซนก็คือให้เพื่อนๆ buff อุราฮาระก่อนเสร็จแล้วก็
天命の
บังไคของไอเซนครับ ให้ไอเซนเนี่ยรีบเปิดบังไคให้เร็วที่สุด
波動の90 黒ひ
พอเปิดบังไคเสร็จก็ให้สลับตัวสวิตช์ครับแค่นั้นเองให้
君にあ
เวลาบังไคพยายามให้ stack 40ครับแค่นี้ก็จบแล้วโอ้ยหมีจะเอา buff โจมตีมาก่อนดิไม่มาดีวะ เดี๋ยวไปใช้ใส่บอสจะเข้าใจง่ายกว่านะเดี๋ยวเล่นแล้วเดี๋ยว อ่ะไอเซนมาครับอันนี้ถือว่า buff อุระละครบแล้วอ่ะอันนี้ skill 2เปิดไปก่อนครับปึ๊บอ่ะเสร็จแล้วบังไคต่อแล้ว
砕けろ。
เก็บ stack เหมือนเดิมครับ 40 stack เอาเพื่อนเห็นไหมเวลาไอเซนฟันเห็นไหมไอเนี่ยหวาดกลัว10เห็นไหมเนี่ยตีธรรมดาไปเรื่อยๆครับแป๊บนึงอ่ะมันก็จะ
強化水。波動の球、黒ひ
ลงศพดำอ่ะเสร็จแล้วก็ buff อุระฮาระต่อก็ได้ครับ อันนี้รีบตีนะครับให้ครบ20อ่ะพอครบ20เสร็จแล้วโทชิโร่มาต่อให้ปิด40แต่เพื่อนๆต้องดูหลอดฝั่งซ้ายเพื่อนๆเห็นหลอดไหมมัน หลอดฝั่งซ้ายเนี่ยเพื่อนๆจะต้องเอาให้ครบ40ก่อนครับเนี่ย stack ครบเสร็จก็กดเลยแค่นั้นเอง
力というのは
damage ก็จะแรงขึ้นครับรับซิว
こういうものだ。
ไม่ติดคีไอ้อย่าไปติดคีถ้าติดคีก็ประมาณ2 ล้าน
残念ながら。
ก็คร่าวๆครับวิธีเล่นไอเซนถามว่า ที่หมีเล่น90 เลเวล90 ถือว่าแรงไหมก็ถือว่าแรงนะสำหรับตัวยุทธศาสตร์เนี่ยถือว่าเป็น
波動の球、黒ひ
damage ที่ค่อนข้างแรงนะ ก็ประมาณนี้แหละครับ มาแล้วบังไคเร็วเหมือนกันนะ
砕けろ。強化水。
เยอะโอกัสซี
遅い。波動の球、
อ่ะเสร็จแล้วเก็บ stack ครับ
黒ひ
อ่ะมี10แล้วเห็นไหมอ่ะอุราฮาระมาเก็บครับ เออ ลูเคียต่อลูเคียจัง40ไป เห็นหลอดป่ะครับหลอดตอนนี้มันไปครึ่งหลอดเห็นไหมไอ้หลอดตรงนี้ถ้าหมดแล้วไอ้ตรงนี้จะหมดนะอ่ะไอเซนจบแล้วครับ ต่อไปครับ
これからは
บับอุราฮาระหมดป่ะเมื่อกี้ลืมมอง
私が天に。
โอ้โหถือว่าจอสอยู่